ไม่ถือ
ฮัลโหลครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับเซียนขา
เป็นจั่งใดน้อค่ะ
อ๋อ
<chuckles>
โอ้
เบิกทรัพย์ค่ะ
โอ้ฝนตกข่อยเลยเขาไม่อยู่ในบ้านครับฝนตกแห้งกล้องบ่
ค่ะ ค่ะ
ได้ยินบ่มันดังแห้งบ่มันกล้องเลย
ได้ยินอยู่ค่ะ
ได้ยินอยู่ครับเซียนขาครับ
เออ เดี๋ยวไปย่างออกไปข้างนอกกัน
FC ถาม ทักเข้ามาหลายอยู่ FC ถูกหลายบ่ค่ะ
เพิ่นก็ ว่าถือหลายคนอยู่ด้วยครับเพิ่นก็มาแสดงความยินดีนำผมก็เป็นร้อยๆแล้วเด้
โอ
อืม ค่ะ
้
โอ
เพิ่นก็ว่าเพิ่นลางคนก็บ่เคยถือเลขลางคนก็ว่าเคยถือก็ดีใจลางคนก็มาให้ไทยว่าหมดหนี้หมดสินเพิ่นนี่
้ โอ้ คักแท้
ผมก็จักสิว่าไงผมก็ดีใจนำเพิ่นเนาะ
ดีใจนำเด้อค่ะ
นี่เพิ่นก็ว่าเพิ่นถือลางคนเพิ่นก็ถือกันได้วิหนี้หมดสิน ลางคนก็ว่าถือ50 บาท100
<chuckles>
ซี่ก็ดีใจนำ
ค่ะ
เพิ่นก็ถือ50กับ69ต่องวดยัง9669ที่ว่าข่อยว่ามันออกตัวนี้ละที่ว่าข่อยว่ามันไข่นะ
ครับ
อ
แล้วข่อยว่าข่อยืไข่สงสัยมันออกตัวนี้ละข่อยว่านั่นน่ะ
ม ค่ะ หางเดียวเนาะค่ะ ที่ให้มาต่องวด คนเบิ่งหลายพร้อมค่ะ คลิปนั้น
ครับแต่ว่าเลขนี่มันก็มีของพระอาจารย์อยู่ด้วยไอ้6697นี่มันถ้ามันออกอีกตัวนึงมันก็สิติดโต๊ะของเราอยู่ในเลขเราก็เลย
ใช่อยู่ครับผม
อื ม
053ของเราก็เข้าหมดเด้มันเลขเราก็เข้าครับอยู่ดอก
ค่ะ ค่ะ
แต่งวดนี้เราก็ว่ามันสิเข้าอยู่ดอกเลขก็ถืออีกคือเก่าล่ะเราว่าจังซี่
อื
อืม
ม เพิ่นว่าเพิ่นสิให้มื้อใดล่ะค่ะ
ได้ยินบ่นี่ครับ
ครับได้ยินครับผม
โอ้เพิ่นว่า เพิ่นก็ให้ข่อยแต่เมื่อคืนนี่แหละเลขแต่ว่าเพิ่นบ่ให้ปล่อยเพิ่นว่าหลังวันพระปูน
โอ
อ้
ครับผมืครับ
คือว่ามื้ออื่นกับวันพระเขาเจ้าบ่ทันได้เสี่ยง
มค่ะ โอ
โอ
เขาเจ้าเอามา
้
้
ให้ข่อยเมื่อคืนนี่6 ทุ่มส่ง โทรศัพท์มาให้ข่อยจดไว้น่ะ
ค่ะ
ครับ
6 ทุ่มป๊าดส่งเลขมา
ข่อยก็เลยว่าเพิ่นก็ถามว่า รถได้ยินบ่เสียงคือข่อย
ได้ยินค่ะ
ได้ยินครับผมได้ยินครับ <chuckles>
เออเลยว่า หลังวันพระก่อนให้เสี่ยงก่อนเด้อ
จ้า
เพิ่นว่าจังซี่ถืออีกคือเก่าว่า
โอ
ค่ะ เลขง้วดนี้
เพิ่นก็บอกว่างวด
สิมาตัวใดค่ะ
เมื่อกี้นี่ อันใดก็ครับ
สิมาหลักใดค่ะ งวดนี้ เพิ่นว่าสิ
อ๋อเดี๋ยวให้ผมบอกก่อนว่าอาจารย์ระวังงวดเมื่อกี้นี่เราบ่อยากวงให้ดอกเราว่าบุญบารมีคนบ่คือกัน
โอ
ครับผ้ม
แต่เขาเอาไปแท้เขาก็ยังบ่ถือเราก็ว่าเพื่อวงแล้วมันบ่ถือมันสิโทษเรา
ค่ะ โอ
โอ
แต่งว้ดนี้เราบ่วงเด้เราบ่
้
ครับ
วงให้เด้
เพิ่นสิบ่เน้นให้
เราว่าเราเสี่ยงแล้วเราสิบอกกัน สิบ่เน้นให้
จ้า
สิเน้นให้อยู่แต่ว่าสิบ่เน้นคือเก่านะ
ค่ะ
ก็สิให้เอาแล้วแต่บุญบารมีเพิ่นเพิ่นก็ว่าออกคือเก่าหรอกภายใน10ตัวคือเก่าล่ะเราว่า แต่ว่าที่แน่ๆนี่ขึ้นวันพามื้ออื่นนี่เพิ่นสิเสี่ยงแล้วเพิ่นสิให้ข่อยปล่อยเลขก็นี่ก็อยู่นำข่อยน่ะเลข
โอ้ครับผม
ข่อยเห็นข่อยได้มาปุ๊บข่อยก็โอ้เล็งเอาสวยสวยเลข
อืม
<laughs>
ได้มา
มันสวยเฉยนะมันสวยนะมันสวยนะโอปอ
โอ้
ครับผม
<chuckles>
ถ้ามันงามเนี่ยผมติดข้างฝาไปเลยแหละถ้ามันงาม
โอ้
มีหลายคู่บ่ค่ะ
<chuckles>
ทอเก้าทอเก้า
เท่าเก่าเนาะครับเนาะ
10 จักคู่รึ10
เท่าเก่า
10 คู่
ค่ะ
10ตัว
เท่าเก่าแกว่าจากนี้ไปจะไม่ให้หลุดสักงวดเลยแกบอกอย่างเงี้ย
10 อ
อืืม
ม
อยากให้เข้าเดี๋ยวบัดนี้งวดนี้เพิ่นก็ได้ขอละครั้งได้เครื่องนึงอะเด้เราโทรมาบอกคนโอนเงินให้เราหลายอยู่
โอ
โอ้ครับผม้
แต่ผมก็หลาย
ค่ะ
FC อยู่เพิ่นก็โอนมาผู้ละ5 บาท10 บาทคือผมบอกน่ะ
ครับ
ผมก็ได้แล้ว1,000 กว่าบาทแล้วเงินน่ะ
โอ้ครับผม
<laughs>
<laughs> โอ้สาธุครับ
ถูกครับถึงแน่โอนเงินกลับมาผู้ละ300 500โอ้จังอยู่ได้1,000 กว่าบาทแล้วกันเลย
ครับสาธุครับผม
ค่ะ ค่ะ สาธ
ติด
<laughs>
ไดุ้เรียกรถให้เพิ่นกระถาเพิ่นหา FC ยักมือสองมือคันได้สมน้ำสมเนื้อก็สิปล่อยเลขให้ผมวางซี่เพิ่นก็ว่า
ค่ะ
เอาให้เท่าใดก็เอามาโลเพิ่นว่านั่นนะ
โอ
ค่ะ คื
้
แต่ผมไปรับปากเพิ่นไว้ไปว่าไอ้งวดนี้ผมให้300,000นะก็สิเป็นจ่ายเพิ่นนี่มีเท่าไหร่ผม
ออัน อัน
<laughs>
FC เพิ่นบ่ทันมีเบอร์เซียนขาก็มีค่ะ เราแจกเพิ่นหน้าไมค์ก็ได้เนาะค่ะเนาะ
ได้โอ้
เพราะว่า
ได้ครับได้นี่
เนาะ เพราะว่าซั้น FC เพิ่นจะโทรหาบ่ได้เดะ เพิ่นสิได้เฉพาะที่ LINE มาหลังไมค์เท่านั้น
โอ้ ได้ครับลางคนก็เพิ่นก็โทรมาหาผมก็มีเพิ่นว่า
ค่ะ
เอาติดต่อช่องยากอยากได้หมายเลขบัญชีที่เพิ่นก็โทรมาหาผม
ครับ
ค่ะ
เพิ่นว่าทั้งช่องหาเดียวทั้งช่องเพิ่นติดธุระจังซี่นะ
ใช่ครับผม
ค่ะค่ะ
เป็นหมายเลขเพิ่นโลดก็ได้
โอ้ครับต้องขออนุญาตก่อนอย่างเงี้ยครับ
ค่ะ
เพราะว่า
<chuckles>
แม่น
ผมก็เห็นใจอยู่ดอกว่าเขาเจ้าถือลางคนก็บ่ทันได้จ่ายบ่ทันได้รับเงินเพิ่นว่าเดี๋ยวสิโอนมาทำบุญนำดอกจังซี่นะ
โอ้ครับผม
บอกจักหลักบ่ได้บ่ค่ะ
ผมก็
เพิ่นมาตัวใดเลขวิ่ง
โอ้
จ้ะ
เลขอะ
ค่ะ
ผมบอกเลขงวดนี้มันก็ ออกบ่เครื่องร้อยดอกเลขงวด อยู่กึ่งกลางเลขร้อยละเลขล่าง
กึ่งกลางแสดงว่าหลักบ่สูงบ่ต่ำ
หลักสี่หลักสี่เอาหลักเดียวพอเอาหลักสี่ก่อน
หลักสี่วิ่งสี่ค่ะ
เอาหลักสี่นะครับเนาะ <laughs>
สี่มาแฮงเนาะงวดนี้เนาะ
หลักสี่
ครับ
ค่ะ
เพราะว่าจะได้แจ้งข่าว FC นะครับว่าวันไหนนะครับเนาะครับผม
ค่ะวิ่งสี่ ค่ะ
ถ้าผมบอกไปมันจะเหมือน6996เลยถ้าผมบอกไปปุ๊บมันจะเหมือน6996นะคนจำเอาสีก่อนไปเดียวกัน
เอา เอาสี่ไว้ก่อนนะครับ
เอาสี่ไว้ก่อนค่ะหลักสี่เอฟ
<laughs>
สีนี้ก็ถูกแล้วสีนี้ได้
ซ้ายรูดนี่รูดได้ถ้ามักค่ะ
อืม
ค่ะได้
สีนี้ก็โดนไปแล้วสี
ครับผมโอ้ย
ผมว่าถูกอีกแน่นอน
<chuckles>
เสียดาย3 ตัวมันไม่มามันมา2 ตัวบน
ครับผมก็เกือบนะครับเซียนขาครับผม
ค่ะ
ผิด
เกือบ
ผิดแค่นิดเดียวแต้มเดียว
แต่ผมบอกโอปอแล้วว่าอย่าเขวอย่าเขว
ครับ
<chuckles> ค่ะ
เอา
ผมอยากได้ยินสัก3 ล้าน4 ล้านอะไรสินะ
โอ
โอ๊ยบ่มีเงินซื้อหลายปานนั้นดอกค่ะ
้ สาธุสาธุครับ
FC
<chuckles>
เพิ่นเหมาแบบมันสูตรเต็ม10 โตไหมคือหลายเด้อีกหลายคนเลยื
อ
โอ้ทั้งบนทั้งล่างเลยนะครับเซียนขา
ม บนล่าง
เอ้าเขาลงทุนตัว100เนี่ยเขาก็ได้กำไรแล้วเนี่ยข้างล่าง10
ค่ะ
ตัวใช่ไหมล่ะ
ค่ะ
ครับ
เขาลง1,000เนี่ยเขาก็ได้กำไรแล้วเขาบอกอ่ะงวดนี้มาเขาเหมาหมดเลยเขาบอก
อืม
อื
<laughs> เหมาอีก
มค่ะผู้ลางคนเพิ่นซื้อเบิดซุโตเลยบนล่างกลับด้วยว่าซั่น10คู่
บอกก็ว่าผมก็บอกแล้วเลขเป็นมันไม่กลับมันไม่กลับข้างล่างมันถ้าถูกมันไม่กลับ
ค่ะ อืม
โอ้ครับเลขเซียนขานี่ไม่กลับนะครับ
ตรงๆเลย สังเกตไหม โอปอสังเกตไหมว่ามัน2 งวด3 งวดนี้มันเข้าตรงๆตลอดนะ
ครับผม
ส่งมาให้ผมนี่ข้างล่างแกนี่เข้าตรงๆตลอดไม่กลับด้วย
ใช่ครับ
แล้ววันนี้แกก็ว่าไม่ต้องกลับอีก
อืมครับผม
ที่สำคัญก็คือล่างคือล่างแหละแกบอก
ล่างคือล่างบนคือบนนะครับ
ใช่บนคือบนแต่มีงวดนี้แหละที่ว่า96แกมันไปออกข้างบน
ครับให้บอกล่างไปแต่ว่าไปขึ้นไปบนนะ
มีงวดนี้
อ
ตามืที่ลุงแกบอกว่ามีงวดนี้มัน96มันไปขึ้นบน
ม ครับผม
แต่พระที่ว่าท่านเสี่ยงนั่นท่านสุดยอดเลยนะที่ว่าเสี่ยงเลขแม่นจริงเลย
โอ้กี่งวดแล้วครับเซียนขา
แกบอกเข้าคือเข้านะ 10 งวดแล้ว
10 งวดแล้ว
นี่งวดที่11ที่ส่งให้ผมเนี่ย
งวดที่11
ถือเรียงกันเลยนะไม่พลาดทั้งงวดเลย
ครับผม
เรียงกันมา3 ตัว 2 ตัว ตลอดเลย
อืม
เนี่ยมาผมเพิ่งได้กับแกมา4 งวดเนี้ยผมเพิ่งได้มา4 งวดเนี้ย
ครับผม
3 งวดข้างหลังแกให้มาผมก็ถูกหมดแล้วก็มีงวดที่4กำลัง จะปล่อยนี่แหละ
โอ้ครับ
ผมบอกเลย FC ซื้อหวยผม10 ตัวถูกแน่นอน
ครับ
อย่าเขวก็แล้วกัน อย่าลืมเลข
<chuckles> ครับโทรตั้งแต่ตี 5เลยครับ
โทรมาแต่ตี 5ผมยังไม่ตื่นเลยติ้งต่องติ้งต่องมาแล้ว
โอ้ครับผม
ค่ะ
ผมเลยว่าโอ้ยก็ให้ตื่นล้างหน้าล้างตาก็แน่สนุก
<chuckles>
เคยนั่งแล้วสนุกผมมันติดวันพระอยู่ผมให้ไม่ได้เพราะผมรับปากพระอาจารย์แล้ว
ใช่ครับผม
และก็ท่านยังไม่เสี่ยงไม่รู้ผมจะวงตัวไหนให้เนาะ
ครับ
ถ้าแทงหมดก็ถูกแล้วไม่ต้องมองแทงไปเลย
<chuckles> แต่หลักสี่นี่มาแล้วเซียนขา เน้นมาให้แล้วหลักสี่
แหงอยู่แล้วเพราะ ข้างล่างมันสัมปทานไปแล้ว4อ่ะ
ครับ ครับผม ล่างใช่ไหมครับสี่นะครับวิ่งสี่นะฮะ
40 ปี ใช่ครับล่าง4บอกตัวเดียวก่อนนะเดี๋ยวมันจะเป็น
โอ้ ครับผม
มันถ้าผมพูดไปปั๊บมันจะคิดดูนะมันจะเหมือนคำพูดที่ว่า9669อันนี้ก็คิดเอาเอง4อ่ะ4 ตัวเดียวพออุ่นใจก่อนเนาะพอได้
ครับ ครับผม
ฟังหลักก่อน
ใช่ครับ FC ขอมาเยอะ
ผมไม่หวงหรอกผมไม่หวงหรอก ผมไม่หวงหวยอ่ะผมบอกเลยผมไม่หวงผมอยากให้ไปแทงกันให้เจ้ามือหงายท้องไปเลยผมบอกไม่ใช่เงินผมเนาะ
ครับ <chuckles>
ใช่ไหมล่ะ เอาให้รวยเลย ไม่ต้องไป ผมไม่หวงเลยเลยเอาไปซื้อกันให้รวยไปเลย เอาให้มือที่เขามีเงินอยู่แล้วนะให้เขาจ่ายให้มาให้เรา